โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขกุญแจล็อกเก๊ะของรถยนต์นะครับ ก็ อันนี้กุญแจล็อกเก๊ะหลายๆท่านรถเก่าก็อาจจะมีการไปปั๊มกุญแจใหม่มาทำให้ไม่สามารถล็อกตัวเก๊ะด้านฝั่งคนนั่งได้นะครับ แบบแบบนี้ นี่จังหวะล็อกให้ดูข้างหลังนี่กลไกการล็อกเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่สามารถหมุนได้นะครับนี่ อ่ะหมุนไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ทำการแก้ไขแล้วนี้ทำการแก้ไขแล้วตัวนี้ก็จะสามารถหมุนได้ตามปกตินะครับ นี่หมุนล็อกนี่หมุนปลดล็อกนี่ หมุนล็อกพอหมุนล็อกอย่างนี้ก็ทำการเปิดไม่ได้เขาก็จะล็อกนะครับถ้าหมุนปลดล็อกอย่างนี้ ก็จะดึงแล้วก็จะหลุดออกมาอย่างนี้อ่ะครับวันนี้เราทำการแก้ไขกัน อ่ะอันนี้ครับอันนี้ตัวแก้ไขแล้วนะอันนี้ยังไม่ได้แก้ไข อย่างแรกเลยเราก็ต้องดูก่อนว่าตัวกุญแจเนี่ยมันล็อกเข้าไปข้างในได้ยังไง มองไปมองมาก็เห็นสลักตัวนี้ ระหว่างที่เราทำนะครับเราจะต้องค้างกุญแจเอาไว้ตลอด นะครับเพื่อไม่ให้สลักข้างในมันเด้งออกมาอันนี้ทำงานลำบากเอาออกก่อน อ่ะเสียบค้างไว้อย่างนี้ระหว่างทำห้ามดึงออกเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสลักทองเหลืองอีกอันหนึ่งกดลงไป แล้วก็ดันเอาไปข้างหน้า มันจะมีสลักไอ้ล็อกตัวที่เราดันเมื่อกี้ระวังมันเด้งหลุดออกมานะ ตัวนี้คือตัวนี้ นี่เอาถอดออกมาเก็บไว้ก่อนแผ่นนี้ ก็ความมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งย้ายหายนะครับย้ายหายถ้าหายมันจะล็อกคืนไม่ได้ นี่คือปัญหา ตัวลิ่มที่มันเกินออกมา ตัวนี้ที่มันไม่เสมอส่วนที่เหลือเสมอหมดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับวิธีแก้เราก็จะ ง่ายๆเหลา ตะไบ ทำการเหลาให้ลิ่มมันเสมอนะครับ อืมพอเหลาเสร็จนะครับ นี่มันก็จะเรียบๆรูปเอาว่าเรียบเนาะ อ่ะทีนี้เรายังไม่ต้องทำการใส่สลักล็อกเราก็เอาตัวกุญแจเนี่ยเสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปแล้วดูว่าเราสามารถหมุนได้หรือยัง หมุนได้ไหมอ่ะไหนลองกลับด้านกุญแจสิ กลับด้านกุญแจแล้วหมุนได้ไหมอ่า ถ้าหมุนได้แต่มีติดขัดนิดหน่อยอ่าเราก็ต้องออกมาเคลียร์ให้มันหมุนได้ลื่น เหลาต่อ พอได้ที่แล้วก็ลองใหม่ อืม อ่ะกลับด้านกุญแจเหมือนเดิม อ่ะโอเคกุญแจเดิมได้แล้วอ่ะลองเอากุญแจดอกอื่นใส่ดูสิหมุนได้หรือเปล่าหมุนไม่ได้ อ่ะแสดงว่าถูกต้อง นะครับกุญแจตัวนี้สามารถทำงานได้แล้ว โอเคครับหลังจากนั้นก็เอาออกมาใส่อ่าสลักล็อก ใส่สปริงเข้าไปก่อน จะมีรูอยู่ตรงนี้ หยอดลงไป ก็ใส่ตัวสลักล็อก จากนั้นกดตัวสลักล็อกไว้กดสลักล็อกไว้ตัวนี้สลักล็อกตัวนี้ กดไว้
อ๋อเมื่อกี้ใส่ไปในรูสปริงใช่ไหม
ก็เสียบเข้าไป ให้ข้างหลังมันตรงกับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะสามารถหมุนได้ พอล็อกเราก็จะเปิดไม่ได้นี่
อืม
พอคลายล็อกก็จะสามารถเปิดได้ตามปกติ จังหวะนี้จะล็อกไม่ได้ต้องล็อกกลับเข้าไปก่อน โอเคครับ